โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน Adobe After Effects CC นะครับ Adobe After Effects CC 2019 นะครับ ในเวอร์ชันที่ผมใช้นี้จะเป็นเวอร์ชัน2019 นะครับ ถ้าเกิดใครที่ใช้เวอร์ชันสูงกว่านี้หรือต่ำกว่านี้ก็สามารถเรียนรู้ในเวอร์ชันนี้ได้นะครับ เพราะว่าหน้าตาอะไรต่างๆ ไม่ค่อยจะแตกต่างเท่าไหร่ครับ จะแตกต่างแค่ฟังก์ชันบางอย่างที่มีเพิ่มเข้ามา หรือว่าอาจบางชั้นเวอร์ชันเก่าๆอาจจะไม่มีอะไรเงี้ยนะครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับ เราก็จะแบ่งเป็น part ๆไปเนาะเพื่อจะให้ไม่ให้ยาวเกินไป หรือว่าเนื้อหามันเยอะเกินไปนะครับ ใน part แรกเนี่ยเราอาจจะ ทำความรู้จักกับโปรแกรมกันก่อนนะครับ หรือว่าทำความรู้จักเกี่ยวกับคีย์ลัดหรืออะไรต่างๆก่อนนะครับ แล้วให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ว่าจะเอาไปใช้ในงานรูปแบบไหนก็ว่ากันไปเนาะสำหรับโปรแกรมอื่นนะครับที่ทุกคนอยากจะเข้าไปศึกษาเนาะก็สามารถเข้าไปศึกษาใน channel นี้ได้นะครับ ซึ่งจะมีโปรแกรม Photoshop CC นะครับที่เพิ่งทำไปนะครับ มีประมาณ 6 EP นะครับ อาจจะมีมากกว่านั้นอีก ถ้าเกิดว่าบางอย่างที่ควรจะสอนเนี่ย ผมจะอัดมาเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วก็สำหรับโปรแกรมอื่นนะครับ พวก Adobe Premiere หรือว่าพวก Adobe Animate อะไรพวกนี้ที่ผมเคยสอนไปเนี่ยใน channel นี้อาจจะยังไม่มีนะครับ เพราะว่าผมเคยสอนไปที่ channel เดิมของผมก็คือ Click Here Pro Video นะครับ ถ้าเกิดใครที่สนใจก็ลองเข้าไปศึกษาดูได้ใน channel เดิมผมนะครับ ซึ่ง ต้องบอกไว้ก่อนว่า channel เดิมผมเนี่ยจะไม่อัปเดตแล้วนะครับ เพราะว่าผมเข้าไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า Account หลักของมันเนี่ยโดนแบนไปแล้วนะครับ โดนทาง YouTube เนี่ยระงับถาวรไปแล้วนะครับ ไม่สามารถเข้าอะไรได้เนี่ย แต่พวกวิดีโอหรือว่าอะไรต่างๆ ที่ยังอยู่ใน channel เนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาได้อยู่นะครับ ใครที่สนใจก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับสำหรับ Adobe After Effects CC นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า Adobe After Effects CC ไม่ใช่โปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ เป็นโปรแกรมที่เอาไว้สำหรับ Compose วิดีโอมากกว่า บางคนอาจจะงงว่า Compose วิดีโอคือยังไงนะครับ การตัดต่อวิดีโอเนี่ยก็คือเรามีวิดีโออยู่แล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็เอามาตัดตัดตัดให้มันเป็นเรื่องราวเนาะ แต่สำหรับ Adobe After Effects เนี่ยมันจะเป็นประเภทแบบว่า บางฉากบางท่อนของวิดีโออาจจะไม่สวย หรือว่าอาจอยากมีอะไรเพิ่มเติม อยากมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมเนี่ย หรือว่ามุมกล้องมันไม่โอเคเนี่ย เราอยากปรับมุมกล้องใหม่อะไรเงี้ย อยากซูมเข้าซูมออกอะไรต่างๆ ให้ลูกเล่นมันดูน่าสนใจเนี่ย อันนั้นแหละคือเป้าหมายของโปรแกรมตัวนี้นะครับ โปรแกรมตัวนี้สามารถทำแบบนั้นได้ แต่จริงๆ Premiere มันก็ทำแบบนั้นทำแบบเหมือน After Effects ได้แหละ พวกปรับมุมกล้องอะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าจะขั้น Advanced หรือว่าใส่เอฟเฟกต์อะไรที่มัน แบบยังไงขั้นสูงกว่านั้นก็คือต้องใช้ After Effects นะครับ อย่างเช่นพวก ตัวหนังสือดิ้น หรือว่าพวกtransition เป็นการ์ตูนดิ้นอะไรต่างๆ พวกนี้เนาะก็ต้องใช้ After Effects หรือแม้แต่พวกระเบิดเอฟเฟกต์ระเบิดเอฟเฟกต์ไฟอะไรต่างๆ ที่ในหนังบู๊เขาชอบใส่กัน หรือว่าพวก เอฟเฟกต์ที่เราอยากจะเอามาใส่ใน เอาง่ายคือเหมือน ถ้าเป็นพวกเกมเมอร์ก็จะเป็นพวก Intro เนาะ Intro สำหรับก่อนเข้าคลิปอะไรพวกนี้เนาะพวก Intro แล้วก็พวก หลังจากที่คลิปจบแล้วก็คือท้ายคลิปเนี่ยท้ายคลิปก็จะมีไอ้นี่ขึ้นเนี่ยมี end credit ขึ้นอะไรต่างๆ พวกนั้นนะครับ ก็จะใช้พวก After Effects พวกนี้แหละในการจัด Compose Layout ต่างๆ พวกจัดวาง Layout ต่างๆ จัดวาง ให้สิ่งนั้นอยู่นี่ สิ่งนั้นอยู่นี่ สิ่งต่างๆ อยู่ตรงมุมไหนของวิดีโออะไรพวกนี้ก็จะใช้ After Effects ตัวนี้ในการจัดการนะครับ โอเค ในเมื่อเรารู้ว่า มันทำอะไรได้แล้ว เราก็มาทำความรู้จักโปรแกรมกันเลยนะครับ โอเค อันดับแรกเนาะพอเราเข้าโปรแกรมมาปุ๊บใช่ไหมครับ เข้าโปรแกรมมาปุ๊บเนี่ยเราอาจจะเจอหน้าต่างนี้นะครับ อาจจะเจอหน้าต่างนี้ หรือไม่แน่ใจว่าบางเวอร์ชันอาจจะไม่มีหน้าต่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเจอหน้าต่างนี้เนี่ย ทุกคนสามารถปิดไปได้นะครับ หรือว่าจะ กด new project เลยก็ได้นะครับ กด new project หรือใครที่มีไฟล์ก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถ กด open project อะไรพวกนี้ได้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าต่าง home นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในส่วนของปุ่มตัวนี้ นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ากดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้ปุ่มไอ้หน้า home เนี่ยมันจะขึ้นมา แต่ถ้าปิดไปเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรมเลยนะครับเนี่ยถ้าผมกดปุ่ม home ปุ๊บ รอสักแป๊บนะฮะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ หรือ ก่อนทุกครั้งที่เราเปิดเข้าโปรแกรมมา มันก็จะเจอหน้าต่างนี้นะครับ โอเค เราปิดไปก่อน เราก็ปิดไปเลยนะครับ เราก็จะมาเข้าสู่หน้าโปรแกรมเลยนะครับ โอเค ทีนี้ มาพูดถึงหน้าโปรแกรมนะครับ ถ้าเกิดใครมี 2 จอนะ ก็สามารถหยิบ มันก็จะคล้ายๆกับ Adobe Premiere อะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับที่เหมือนของ Adobe เราตระกูล Adobe นะครับ ก็คือเราจะต้องมาทำการจัด Workspace กันก่อนนะครับWorkspace ก็คือที่ว่าเราจะเอาอะไรไว้ตรงไหน เอาส่วนไหนไว้ตรงไหนอะไรเงี้ย เราจะต้องมาจัดส่วนนี้ก่อนนะครับ ส่วนที่ใช้ส่วนใหญ่นะครับ ที่ผมจะใช้เนาะ ก็จะมีในส่วนของ Toolbar ด้านบนนี้นะครับ Toolbar ซึ่งปกติแล้วมันน่าจะมีให้อยู่ละเนาะ เราอาจจะลองคลิกเลือก ส่วนนี้ก่อนก็ได้ default อะไรเงี้ย learn standard อะไรพวกเนี้ย อะไรพวกนี้นะครับ small screen พวกเนี้ยมันก็จะจัด รูปแบบของ workspace ให้เรานะครับ อย่างเช่นผมคลิกเลือก learn เงี้ยมันก็จะมีหน้าต่างเกี่ยวกับเรียนรู้ของโปรแกรมขึ้นมาเงี้ย standard ทีนี้ผมก็จะคลิกประมาณ standard ก่อนครับ อันนี้แหละหลักๆเนี่ยหลักๆผมจะใช้ standard นะครับ พอเริ่มโปรแกรมใหม่ๆเนี่ยเราจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเนี่ยผมก็จะใช้ standard นี่แหละStandard เนี่ยมันก็จะประกอบขึ้นด้วย อะไรอะถ้าเกิดว่าเราอยากจะจัดตำแหน่งอื่นเพิ่มนะครับ เราก็สามารถหยิบไปได้เนาะอย่างเช่น preview เนี่ยเราอยากจะหยิบเอาไว้ข้างบนเราก็หยิบขึ้นมาได้อะไรอย่างนี้ หยิบมาต่อข้างล่างก็หยิบมาต่อวางแบบนี้ได้นะครับ ปรับขนาดตำแหน่งอะไรได้เนาะinfo อะไรต่างๆ พวกนี้เอฟเฟกปรับขึ้นลงอะไรพวกนี้ได้ขนาดได้ พวกนี้อันนี้ก็ขยายขึ้นขยายลงได้นะครับProject Effect Control อะไรพวกนี้นะครับอ่ะทีนี้มาพูดถึงหน้าต่างหลักๆ ที่เราต้องใช้กันนะครับ หน้าต่างหลักๆ ที่เราต้องใช้เลยก็คือ ที่แน่ๆคือโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ โปรเจกต์ตัวนี้ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไปที่ Windows เนาะ แล้วก็เลือกในส่วนของ โปรเจกต์ตัวนี้นะครับปุ๊บเนาะ เนี่ยถ้ามันไม่มีมันก็จะมองไม่เห็นโปรเจกต์เลยนะครับ แต่ถ้าเรากด คลิกถูกตรงโปรเจกต์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ โปรเจกต์ตัวนี้นะครับ โปรเจกต์ตัวนี้เอาไว้สำหรับเก็บไฟล์ต่างๆ ที่เราจะเอามาใส่เอามาทำ เขาเรียกว่าอะไรทำภาพเคลื่อนไหว หรือว่าทำวิดีโออะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอรูปภาพหรือว่าเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถหยิบมาใส่ตรงโปรเจกต์ตัวนี้ได้นะครับ อันที่ 2 ก็คือEffect Control นะครับ Effect Control แน่นอนเหมือนกันก็คือ Windows Effect Control เนาะถ้าเกิดใครไม่มีก็ให้ไปกดตรงนี้เนาะEffect Control ตัวนี้ หน้าต่างตัวนี้จะอยู่ใกล้ๆกับโปรเจกต์แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใคร ไม่คุ้นชิน คุณจะเอามาวางข้างๆแบบนี้ก็ได้ เนี่ย มันก็จะเป็น 2 หน้าต่างนะครับ ก็คือโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟล์โปรเจกต์เนาะแล้วด้านบนนี้ก็จะเป็น preview ว่ามีรูปรูปนี้เป็นรูปอะไรไฟล์ขนาดเท่าไหร่อะไรพวกนี้เนาะด้านบนนี้นะครับ แล้วส่วนEffect Control เนี่ยคุณก็วางข้างๆนี้ก็ได้ Effect Control เอาไว้สำหรับสมมุติคุณมีวิดีโอ1วิดีโอใช่ไหมฮะคุณหยิบไปใส่ใน คุณทำ composition อะไรขึ้นมาละ คุณอยากจะใส่เอฟเฟกต์วิดีโอตัวนั้นให้มันแสงสว่างขึ้น หรือว่าแสงมันมืดลงอะไรเงี้ย คุณหยิบมาใส่ปุ๊บเนี่ยคุณก็จะต้องตั้งค่าในส่วนของ Effect Control ตัวนี้นะครับ มันสามารถให้เรามาตั้งค่าตรงนี้ได้เนาะในส่วนของ Effect Control โอเค ผมจะหยิบใส่ตรงแบบนี้แหละ ใกล้กับโปรเจกต์นี่แหละ เพราะว่าเวลาถ้าเรา จะตั้งค่าเราก็แค่คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้พอเข้าใจเนาะสองหน้าต่างนี้นะครับ อันที่2อันต่อมาเนาะอันต่อมาดีกว่าไม่ใช่อันที่ 2 อันต่อมาก็คือ composition นะครับ composition ใครไม่มีก็ Windows composition เหมือนกันนะครับComposition ก็คือหน้าต่างในการแสดงการทำงานของเรานะครับ หน้าต่างแสดงการทำงานของเราทั้งหมดนะครับ ซึ่งมันสามารถเลือกวิวอะไรต่างๆ ได้อีกเดี๋ยวเราจะสอนทีหลังเนาะเลือกวิวอะไรต่างๆ อันนี้เป็นหน้าต่างแสดงการทำงานนะครับ <coughs> ต่อมาด้านขวา ด้านขวาก็จะเป็นส่วนของ Info พวก Audio อะไรพวกนี้ถ้าคุณไม่ต้องการคุณก็แค่ปิดไปฮะ เนี่ย Close Panel Close panel เนี่ยให้เหลือแค่ preview effect library นี่ก็ปิดไปก็ได้ ส่วนใหญ่ผมก็จะเหลือประมาณนี้ preview เนาะ preview กับ effect preset นะครับ เอาไว้สำหรับดึงมาใส่ดึงมาใส่เงี้ย เวลาเราต้องการเอฟเฟกตัวไหนเงี้ยเราอยากได้เอฟเฟก พวกเบลอพวกอะไรเงี้ยเราก็หยิบมาใส่ได้อะไรอย่างนี้เนาะเอฟเฟก แล้วก็ preview preview ก็เอาไว้สำหรับดู อย่างเช่น เราอยากลอง test ดูว่ามันเล่นแล้วมันโอเคไหมเงี้ยเรากด play อะไรตรงนี้นะครับ ก็จะวางไว้ 2 อันนี้นะครับ2อันประมาณนี้ แล้วด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้ จะเป็นส่วนของ Timeline นะครับ เอาไว้สำหรับ ควบคุม ยังไงอะ layer เหมือน layer จะอันไหนโชว์ด้านหน้าไหน อยากให้อันไหนอยู่ด้านหน้าไหนอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ให้มันโชว์แสดงไปกี่นาทีวินาทีวินาทีอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในส่วนนี้ นะครับ ส่วนของไทม์ไลน์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้มันจะขึ้นว่า none อยู่นะครับ มันจะขึ้นว่า none ก็คือยังไม่มีไทม์ไลน์นะครับ เราต้องสร้างไทม์ไลน์นะครับ ถ้าเกิดใครที่ใช้ Premiere เป็นนะครับ มันก็คือ sequence ใน Premiere นะครับ เหมือนกันก็คืออย่างเช่น Premiere เนี่ยเรา จะสร้างวิดีโอขึ้นมา เราจะตัดต่อสักอันหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องสร้าง sequence มาหนึ่ง sequence ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่อันเนี้ยจะไม่เรียกว่า sequence นะครับ จะเรียกว่า compose เรียกว่า composition ครับ จะเรียกว่า composition นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ new composition มันจะเรียกว่า composition นะครับ โอเค ในเมื่อเรารู้ตำแหน่งของ เขาเรียกว่าอะไร หน้าต่างอะไรต่างๆนะครับ จัดตำแหน่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลืออีกหนึ่งอันก็คือ toolbar ตัวนี้เนาะ toolbar ตัวนี้ ถ้าเกิดใครไม่มีก็เนี่ย มันจะอยู่ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็คือติ๊กให้มันติ๊กถูกออกมานะครับ มันจะมีtoolbar ตัวนี้ออกมานะครับ เอาไว้สำหรับพวกหยิบจับหรือว่า ดึงลากตำแหน่งอะไรต่างๆ โอเค ตอนนี้เรารู้ว่า เครื่องมืออะไรต่างๆนะครับ แถบอะไรต่างๆ เนี่ย เราจัดเรียงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราจะเอาต้องการแบบเนี้ยไม่ให้มันเปลี่ยนแปลงนะครับ เราสามารถเซฟตรงนี้ได้นะครับ อย่างเช่น ตอนแรกเราเลือก Standard ใช่ไหมเราเซฟ เราสามารถเปลี่ยนเป็น save as new workspace ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไว้เลยว่าอาจจะเป็นชื่อเราก็ได้นะครับ แล้วก็ กดโอเคไปนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นอยู่ตรงด้านบนนี้ อย่างเช่นของผมเนี่ยผมเซฟเป็น1 display กับ2 display นะครับ ก็คือ1 display เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอเดียวก็คือมีทุกอย่างครบอยู่ในหน้าจอเดียว ส่วน2 display เนี่ยมันจะเป็นหน้าจอนี้จะไปไว้ทำงานนะครับ ส่วนอีกหน้าจอเนี่ยมันจะเป็นเอาไว้สำหรับ compose งานหรือว่า จัดการเรื่อง layer หรือว่าไฟล์โปรเจกต์อะไรต่างๆ ไว้อีกหน้าจอหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเซฟเป็นworkspace ของเราได้นะครับเอาไว้ใช้ในอนาคตนะครับมาที่ standard เหมือนเดิม โอเคสำหรับ คลิปนี้part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยว part หน้าเราจะมาอธิบายต่อในส่วน การทำงานของอย่างอื่นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ